สวัสดีครับผมมาพบกันในคลิปแนวทางฮานอยพิเศษนะครับ ประจำวันอังคารที่ 21 นะครับ สำหรับฮานอยเมื่อวานนี้เดินไม่สวยเลยนะครับ อาทิตย์นี้เริ่มต้นไม่สวยและ2วันแรกไม่สวยเลย ยังไงก็เข้ามารับชมรับฟังเบื้องต้นก่อนเนาะ เบิ้ล2รอบแล้วครับสำหรับฮานอยพิเศษ ถ้ามารอบวันนี้อีกก็ไม่แปลกนะ ใครชอบเล่นเบิ้ลช่วงนี้เบิ้ลหามหน้าเล่นหน้าตามครับสำหรับพวกฮานอยนะครับ เมื่อวานเบิ้ลหามหมดเลยอะ <laughs> ฮานอยปกติก็เบิ้ลหามฮานอย วีไอพี ก็เบิ้ลนะครับ ช่วงนี้ขาเล่นเบิ้ลหามหน้าติดตามทั้ง3ฮานอยนะครับ ส่วนตัวเมื่อวานออก3 4 1 2 2วันนี้เด่นสุด6ครับเด่นสุด6เด่นสุด6รอง4ครับ ถ้าชอบและไม่อยากพลาดกดติดตามไว้ครับมีโฆษณาดูให้ผมด้วยนะครับ16 26 46 16 26 46 76 86ครับแล้วก็2442ครับผม มา4เข้าไปครับ416 426 446 466 476 486 424 422ครับ ฮานอยพิเศษ 17:30 น.ออกผลเนาะมาลุ้นกันว่าจะเป็นเช่นไรครับก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับและก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ไม่กดข้ามโฆษณานะครับยังไงก็ขอให้ร่ำรวยในทุกการลงทุนวันนี้นะครับสวัสดีครับผม